นี่กับผมนะครับไม่ใช่ Elvin หนึ่งสองสามวันนี้จะทำเสียง เสียงหลอนๆทำไมวะ มันไม่หลอนหรอกเอาจริงๆนะ คือแบบมันมาเล่น Five Nights at Freddy's ภาคสาม ก็บอกจะไปตั้งแต่ ภายใน Five Nights at Freddy's ภาคนะฮะเดี๋ยวจะมาทำภาคต่อภาคต่อภาคสี่ แล้วก็พอจบภาคสี่ใช่ปะ ก็จะมาเล่น เล่นภาคสี่ใหม่ให้ถึงคืนหนึ่งสองสามคืนอะไรประมาณนี้นะ มาเล่นกันเลย ดูคลิปทำไมอ่ะ นี่น่าจะเป็น Five Nights at Freddy's Fazbear นะ ไม่ใช่ Fazbear เที่ยงคืน คืนที่หนึ่ง ลื่นนะลื่นกว่าไปแรกเนาะ ลื่นกว่าเยอะเลยอ่ะ
Hey, hey, glad you came back.
เราติดลิขสิทธิ์ ให้ใจไปก่อนเข้าใจไหมนี่น่าจะเป็นช่อง A นะ อันนี้น่าจะเป็นกล้องมาปิด ผมรู้วิธีรับมือนะ คือเวลาท่านเวลา เอ่อ Phantom Balloon Boy มาให้เราสับกล้องด่วนเลย ถ้า Springtrap มาให้กด P I A Y ล่อมันไปกล้องก็ได้ ล่อมันไปกล้องที่ตรงข้ามที่น่าจะห่างจากกล้องเราส่วน Puppet ก็ ถ้า Puppet ก็ ต้องรีบสลับกล้องนะ ส่วน Phantom Fazbear หรือ Phantom Freddy เนี่ย มันจะมาโผล่ข้างหน้าเราเปิดกล้องมันจะหายไป แต่ถ้าไอ้นี่มันอยู่ข้างๆมันตรงเนี้ยหรือมันตรงหน้าเราให้เราเรียก ให้เราใช้เสียงล่อมันนะ อันนี้น่าจะเป็นเครื่องซ่อม นี่มันจะมีอีมันจะมีไอ้นี่ก็ไม่ใช่ มันจะมี มีเล่นกับภาพบอลลูนบอยมีไหม หรือต้องรอคืนสอง เออเล่นได้เลยแล้วจะเป็นมันไป เข้าไปได้เพราะมันแคบทุกเกินไป เราจะไม่เอาทางนี้เราจะใช้วิชาไต่กระแพงอัตโนมัติ <laughs> เอ็กซ์ ดีสุดๆนี่ เราคือ นุชทะลุได้ นี่มันหุ่นยนต์ไม่ใช่เหรอว่าไม่ใช่ ชอบเฮ้ยเพื่อนนั่นมาทำอะไรที่นี่ อ๋อ แป๊บ นี่มันน่าจะเป็นบูรูบอลลูนบอยแล้วแล้วกระโดดยังไงวะผมอยากรู้ ตรงนี้กระโดดไม่ได้ นั่นคือลูกบอลหลากสี ปั๊บเรียบร้อย คืนที่หนึ่ง <laughs> รู้สึกมันไม่มีให้กระโดดจริงๆนะทุกคน เรียบร้อยเราจะมา ลองกดมั่วๆนะ หลอนตรงไอ้ข้างๆนี่แหละ ภาพพวกนี้มันมีในเกมให้เล่นไหมอ่ะ เดี๋ยวไปแจ้งซ่อม ถ้าเราลงไปที่ตู้เกม กดดู อืม น่าจะต้องรอ เงิน แต่ไอ้ Five Nights at Freddy's คือ ภาคหนึ่งนี่เอาจริงเว้ยเล่นผ่านเว้ย คือแบบมันเอาจริงเว้ยแบบตึ๊ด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 นี่น่าจะเป็น คือว่าบอกเลยนะถ้ามันมีไฟนี่แสดงว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในนะ ก็เช่นจะเป็น เฟดดี้ที่อยู่ตรงนั้นมีอะไรอยู่ข้างในแล้วก็ฟ็อกซี่ ที่ที่อยู่ตรงนี้ก็มีเหมือนกัน ส่วน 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 ส่วนอะไรวะ ส่วนอะไรวะจำไม่ได้ อันนี้น่าจะอยู่ใกล้ๆเราใช่ปะเรื่องนี้เนี่ย มันจะมีบอนนี่อยู่ใช่ปะ ที่จำได้นะว่ามันมีบอนนี่อยู่แถวนี้แหละ กล้องน่าจะ หาไม่เจอนะ น่าจะใช่ว่ะ หาไปแค่นี้แหละแต่จำได้ว่า ตรงห้องกลางมันจะมีชิกะใช่ใช่มีหัวชิกะตรงนั้นอะเห็นไหม เดี๋ยวจะวงให้ดูแล้วกัน เนี่ยตรงนี้ แต่เองมันมาเลยวะ ตีสามแล้วนะเว้ย ถ้ามันมาอยู่ตรงนี้นะเราจะล่อมันไป สักแคมสอง ตรงเนี้ย <laughs> เอ็กซ์ จี สุดๆอะ ตีเสร็จแล้วผ่านแบบ easy อะ เพราะมันเป็นคืนที่หนึ่งไง easy สุดๆอะพูดจริง <laughs> เดี๋ยวมาเล่นคืนที่สองให้ดูก่อนนะ ถ้าไม่ผ่านขออภัยด้วย
Hello.
Hello Hello where are you ทำไมมัน easy จังวะ เฮ้ยเล่นเล่นไปมาเยอะ มันก็หัวขาดไปแล้วด้วย ตัวหัวขาดฉับ ปับ ช่องช่าง ถ้ามันสามารถกลับไปทางเดิมได้มันน่าจะดีนะ น่าจะโอเคนะถ้าสามารถกลับไปทางเดิมได้ อยากเลยกระโดดยังไงวะ นี่ไงทางเปิดจริงๆด้วย ลงไปสู่ความวุ่นวายอันไกลโพ้น อุ้ย เค งับ อร่อยจริงๆ มาคลิปต่อละ ฮัลโหลฮัลโหล เราเล่นโบรูบอยอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เราจะไม่ลงนี่ไงทางนี้ จะต้องเอาเค้กไปให้เด็กนะ ความจริงน่าจะผ่านภาคหนึ่งก่อนก่อนที่จะมาเล่นอันนี้นะ ยังไงมันก็จะเข้าอันนี้ก่อนใช่ปะ นี่คือ Happy Ending เรียบร้อยได้ปลดล็อกหนึ่งตัวแล้ว น่าจะเป็นเฟดดี้นะ เฮ้ยนี่สปริงแทร็ป อยู่ไหน เฮ้ย
Hello?
สปริงแทร็ปมากล้องนี้จริงๆว่ะ ดูดิ ตรงเนี้ย จะต้องล่อมาเต็มแปด มาไหม ไปจะไปแคปอ๋อที่ผมล่อเหมือนตรงนี้จำได้แล้ว ซ่อมซ่อมเร็วๆสวย อยู่ไหนไหน ต้องรอมั่วๆไปก่อน เราสปริงครับ อยู่ทางมาเชมห้าไปแคมแปด ใช่ใช่ใช่อยู่หน้าประตูอ่ะ เห็นไหม หน้ามันทุเรศมากเลย ดูช่องลมดิไม่มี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  ไม่มีอะไรพังโอเค สมบูรณ์ มานี่ เอาอีกละ แม่งเขานี่ฮักสองครั้งเลย ทำส้มนานด้วย เรียบร้อย รอกลับมาที่เดิม ไม่มีไม่มี มันเอาอีกแล้ว อยู่ตรงนี้ไอ้แมงเกิล ไอ้โต๊ดแมงเกิลหยุด สปริงแคปอยู่ไหนอ่ะ เอ้ยนั่นไง นั่นไงไม่สลบกอง โอเค Hello. ดวนดวน ผมเชื่อเลยสปริงแคปหายไปไหน นั่นแขนมันเหรอ ข้างๆตู้อ่ะ อันนี้ ไม่มีนะ ไม่มีแขนมันอ่ะ ใช่แขนดี เออว่ะรับมือไอ้นี่ยังไงวะลืมไปเลย Hello. มาละ มันแฮกรัวเลยว่ะ สวยอยู่ตรงกลาง ที่เดิมมา น้องกลับมาที่เดิมมา โอ้โห มันเอาอีกแล้ว ผ่านชิวๆแน่นอนอะ แต่เคสที่สามไม่รู้จะว่ายังไงนะ อยู่ตรงนี้จริงๆว่ะ บอกเลยว่าครับ easy สุดๆนั่นอันนี้น่าจะเป็น อี พี แรกเลยนะที่แบบ เล่นผ่านคลิปที่สอง อี พี ที่ผ่านมาไม่เคยเลยอะ โดยเฉพาะไอ้คือไอ้โดยเฉพาะไอ้ภาคสองอะเห็นไหมว่า มันเป็นมันเป็น mangle นะเว้ยเห็นเป็น mangle ดูทีเฮ้ยนี่มันฟ็อกซี่มันมันฟ็อกซี่กระโดดเข้ามาเฉยเลยงงเว้ย อันนี้นะไอ้น้อง กินไหม อะไรของมันวะอะไรประมาณนี้นะ โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะบ๊ายบาย บ๊ายบายนะอย่าลืม กดไลค์ด้วยเอ็ก ที่ไปแล้ว จ้ะ ครับ